สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพิ่มพลังงานความรู้สึกของเรา happy นะคะ active ตัวเองให้มี กำลังใจและกำลังกายที่เข้มแข็งต่อสู้สิ่งลบๆออกจากชีวิตของเราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขมากที่สุดนะคะ แล้วคุณจะถูกดึงดูดคนที่เขามีความสุขพลังงานและ energy ที่เหมือนกันกับคุณเข้ามาในวันที่ใช่จังหวะที่เหมาะสมอะไรที่ไปต่อไม่ได้ move on ให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนที่ใช่เขารอคุณอยู่นะคะ topic ของเราวันนี้เราก็จะมาส่อง energy เขากัน นะคะ กับ topic ที่ว่า ถ้าเขามีเวทมนต์เขาจะทำอะไรกับคุณนะคะ 3 ภาพ Oracle Card นะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 กับ topic ของเรานะคะ ถ้าเขามีเวทมนต์นะคะ ถ้าเขามีเวทมนต์มีคาถานะคะ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณคะ เรามาดูซินะคะ เล่นกับ topic นี้นะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ ถ้าเขามีเวทมนต์เขาจะทำอะไรกับคนกองที่ 1 คะ Justice อยากจะขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเหมือนคนจะบ้าตายอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่า โอ๊ย ฉันอาจจะ เสียใจ เสียอกเสียใจนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ไม่เข้าใจหรือว่าทะเลาะกันไปนะคะ Justice เด็กถือเหรียญ อยากได้โอกาส The Chariot นะคะ อยากได้โอกาสเข้ามาจีบคุณนะคะ The Chariot คนแดนไกลของคุณนะคะ คนต่างชาติของคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ เป็นคนที่คุณ ต้องตัดจบออกมาแน่ๆเลย อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขา The Empress สวยงามมากๆเลย อยากที่จะขอโอกาสนะคะ กับคุณนั่นเอง คืออยากจะ มีเวทมนต์เสกปุ๊บให้คุณมาอยู่ในอ้อมกอดอ้อมอกของเขานะคะ เขาชื่นชอบตัวตนของคุณมากๆ เขาชอบคุณมากๆค่ะ เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆจริงๆ คำว่า The Empress คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ คุณเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณมาก มอบหัวใจให้คุณหมดเลย คุณไม่ต้องทำอะไร เขาก็อยู่ใต้อำนาจของคุณแล้ว ใต้เสน่ห์ของคุณ คุณสวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์มากๆสิ เห็นไหม คุณอาจจะรูปร่างดี หุ่นดีนะคะ ดูเซ็กซี่ ดูมีความพราว ดูมีความที่แบบเลอค่า แล้วก็งดงามมากๆ พอเลอค่างดงามมากๆ เขามองคุณสูงส่งมากๆ เขาก็แบบ เหมือนกับว่า โอ๊ยตัวเองเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าที่จะเอื้อมถึงอะไรแบบนี้ ไม่กล้าที่จะเข้าหาหรือว่าคิดมากคิดเยอะอะไรแบบนี้ แล้วยิ่งทำให้คุณเสียใจด้วย ทำให้คุณร้องไห้หรือเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ายิ่งมองคุณสูงขึ้นไป ถ้าเขามองคุณสูงค่าสูงส่งเท่าไหร่ก็ยิ่งแบบ ประหม่าแล้วก็กลัวมากเท่านั้นนะคะ เหมือนกับว่าจะทำยังไงดีนะที่จะได้เข้ามาจีบคุณเหลือเกิน The Chariot อยากที่จะมุ่งมั่นมุทะลุดุดันเข้ามาจีบ อยากที่จะจีบคุณมากๆ จะทำยังไงที่จะได้หัวใจคุณมาครอง จะทำยังไงที่จะได้เป็นคู่รักของคุณ จะทำยังไงให้ได้เข้ามามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นร้องขออยากได้รับความยุติธรรม อยากได้โอกาสเด็กถือเหรียญ เฝ้ารอคอยโอกาสอยากที่จะทำให้มันเป็นเรื่องราว การเข้ามาจีบของคุณจริงๆ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ในแบบมั่นคงยุติธรรม แล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะ The Death อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นั่นเอง เห็นไหมคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมา transform เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ สู่สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่อุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เป็นฟ้าสดใส นะคะ ต้นไม้สนาม นะคะ park แห่งนี้คือมีแต่ความเขียวขจี และก็ความว่างเปล่าการเริ่มใหม่ความคิดถึงนั่นเอง The Empress คุณคือคนที่เขาอยากจีบมากๆ The Chariot รู้สึกว่า อยากที่จะได้โอกาสเข้ามาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาสานความสัมพันธ์หรือเข้ามาร้องขอโอกาสนั่นเองนะคะ จะทำยังไงให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง จะทำยังไงที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ คิดถึงคุณนะคะ ต้องส่องคุณแน่ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ คุณเป็น คนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์แพร่งพราวมากๆเลยนะคะ แพรวพราวเสน่ห์ล้นเหลือเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น The Empress ขนาดนี้ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณกับเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เขากับคุณอาจจะแดนไกล เขากับคุณอาจจะต่างภาษากันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะ คือถ้าเขามีเวทมนต์เขาจะทำอะไรกับคุณ เขาจะเสกให้คุณมาเป็นคู่รักของเขา มาเป็นคนรักของเขา และอยากให้คุณเข้า อยากได้มีโอกาสได้เข้ามาจีบคุณ มีโอกาสได้เข้ามา สานความสัมพันธ์เริ่มต้นจีบคุณใหม่นั่นเองค่ะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะ เรามาดูซิว่าถ้าเขามีเวทมนต์นะคะ เขาจะทำอะไรกับคุณนะคะ คนกองที่2นะ ถ้าเขามีเวทมนต์นะคะ เขาจะทำอะไรกับคนกองที่2คะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2 ถ้าเขามีเวทมนต์เขาจะทำอะไรกับคนกองที่2คะ King of Wands ธาตุลมและธาตุไฟ มีความเป็นผู้นำ คนคนนี้มีเหตุผลมาก มีเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง มีความมีเสน่ห์มากๆ เป็นผู้ใหญ่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ บุคลิกภาพดีมากๆเลยนะคะ ทำงานเก่ง คิดมาก คิดเยอะ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อาจจะบ้างานด้วยในบางครั้ง เข้าสังคมได้ง่ายๆมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ The Wheel of Fortune ธาตุลมกับธาตุไฟค่ะ อย่างที่บอก เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ หล่อเท่สูง บุคลิกภาพดี มีความรู้ มีความสามารถ และใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลค่ะ ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลของตัวเองนะคะ The Wheel of Fortune หนึ่งไม้เท้า The World ว้าว คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนแดนไกลของคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นคนที่แบบโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันจริงๆนะคะ คุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ได้มาพบเจอกัน ตัวตนของเขานะคะ โห ขึ้นชัดเจนมากเลยทั้งธาตุลมธาตุไฟนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟแล้วดูดีมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำ มองการไกลทัศนคติไกล วางแผนในเรื่องของอนาคตการบริหารการจัดการได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น เป็นคนฉลาด มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็มีเหตุผลสุดๆเลยนะคะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล ข่มอารมณ์เหนืออารมณ์ของตัวเองมากๆนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบนะคะ ใช่ก็ใช่ชอบก็ชอบ และถ้าจะจีบคุณก็จะเข้าหาคุณแบบฉลาดแล้วก็คิดเยอะมากๆนะคะ เพราะคนคนนี้เก่งแล้วมีความสามารถมากๆเลยทีเดียวนะคะ และก็เป็นคนแดนไกลจากคุณด้วย เป็นคนต่างชาติก็ได้อย่างที่บอก 1ไม้เท้าค่ะ เป็น passion ของการรอคอยแบบ passion ของการเริ่มต้นใหม่ การจุดไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ การจุดไฟอีกครั้งหนึ่ง การที่เป็น passion ของการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้าไปสู่สิ่งที่ดี การทำความสัมพันธ์ให้มันเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่าง ให้มันเปิดเผย ให้มันมีแต่ความสดใส ให้มันมีแต่ความสุขนะคะ The Wheel of Fortune เหมือนกับว่า อยากที่จะรอคอยโอกาสเหมือนกันว่าเรื่องราวคุณกับเขาเนี่ยจะได้มันจะเป็นยังไงนะคะ มีสองฝั่งมี การพูดคุยหรือการตกลงเรื่องราวความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางทิศทางใดนะคะ เหมือนกับว่าอยากที่จะจุดไฟคุณกับเขาให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยการเริ่มต้นใหม่ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าอะไรที่มันไม่เคลียร์ก็ขอให้มันเคลียร์ไป เฝ้ารอคอยโอกาสแล้วก็จังหวะอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่ออยากที่จะ เริ่มต้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ The World หรือว่าการเดินทางมาพบเจอกับคุณการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการกำเนิดเกิดใหม่นะคะในทุกๆเรื่องการเดินหน้าไปสู่ในทางที่ดี และถ้าเกิดว่าคุณไม่อะไรกับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ เขาอยากที่จะหมุนวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ขอโชคชะตาขอทุกสิ่งทุกอย่างให้ เริ่มต้นใหม่ กลับมาจุดไฟเริ่มต้นใหม่แบบลุกโชนเร่าร้อนภายในจิตใจให้เริ่มต้นใหม่สิ่งสวยงาม แล้วก็เปิดทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นแบบมีแต่ความสุข The World อะค่ะกำเนิดเกิดใหม่ขยับสถานะความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดเผยชัดเจนความกระจ่างหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบมีอะไรที่โลดแล่นมีความสุขมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น The World เป็นโลกแห่งโลกใบใหม่ สิ่งต่างๆที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เป็นอะไรที่มันลุกโชนจุดไฟนะคะ เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่ มีแต่ความสุข ความ happy ความแบบว่าโรแมนติกอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าเป็น passion ของแรงดึงดูด passion ของแรงปรารถนาระหว่างคุณกับเขาให้มันลุกโชนจุดอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เริ่มต้นใหม่จุดประกายระหว่างคุณกับเขา เพราะเขามีความ ด้วยความที่ว่าเป็นพลังงานของลมกับไฟนะคะ เป็นอะไรที่แบบเขามีความเป็นผู้นำ มีความเก่ง มีความฉลาด มีการบริหารการจัดการ การคิดมองการไกลคาดอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น มีความเก่ง มีความสามารถ จะทำอะไรมีการคิดวางแผนนะคะ เป็นคนที่คิดเยอะและก็จริงจังมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นความคิดและการทำของเขา เขาจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันต้องทำให้ได้นะคะ เอาชนะหัวใจของคุณให้ได้ เริ่มต้นใหม่ให้ได้ แล้วก็เป็น passion ของถ้ามีเวทมนต์ก็คือจะเสกทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลุกโชนเริ่มใหม่นะตอนนี้เลยอะไรแบบนั้นนะคะ ทุกคน เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ไพ่3ใบนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเขามีเวทมนต์เขาจะทำอะไรกับคุณนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ คนกองที่3นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่3นะคะว่า ถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไรกับคนกองที่3คะ เจ็ดถ้วย ถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไรกับคนกองที่สาม สามเหรียญ The Empress เจ็ดดาบ Hermit ขออีกหนึ่งใบละกัน ดูซิคืออะไร หกเหรียญ เจ็ดถ้วย ความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงการส่องหาการจินตนาการ การมโนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา สามเหรียญก็คือการแบบ วางแผน plan เหมือนกับว่าเขาคิดมโนไปไกลมากๆเลย วางแผนคุณกับเขาในอนาคตอะค่ะ คิดถึงเรื่องราวคุณไปต่างนานา การได้สร้างครอบครัวหรือว่าอะไรที่มันเป็นความฝันที่หวานนะคะ เหมือนว่าหวานๆละมุนเลย เพราะว่าเขาหลงรักคุณ เขาชอบคุณ The Empress คุณกับเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาคิดว่าจะทำยังไงดีนะ ที่จะได้เข้ามา support ดูแลคุณ 6เหรียญอยากเข้ามาปรนเปรอคุณ อยากเข้ามา support ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง อยากเข้ามาเป็นผู้ให้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่สวยงดงามและก็สูงส่งเลอค่ามากเลยในตัวตนของเขาในตัวตนที่เขารู้สึกความรู้สึกที่ภายในใจของเขานะคะ คุณเป็น The Empress ที่สวยสง่า งดงามมากๆ จิตใจดีน่ารักนะคะ เข้มแข็งหนักแน่นผ่านอุปสรรคเยอะแยะความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณอาจจะเป็นคนที่หุ่นดีรูปร่างดีชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้าแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจของเขามากๆเลยนะคะ และคุณก็มีพร้อมทุกอย่าง มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน support แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ เป็นสาวที่มาดมั่น เป็นชายหนุ่มที่เท่มีความหล่อในแบบฉบับของตัวเองมีเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ แล้วก็6เหรียญ Hermit 7ดาบ 7ถ้วย3เหรียญ คือมันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่คิดถึงคุณ ที่วาดฝันเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในอนาคต วางแผนว่าจะทำยังไงดี วางแผนยังไงที่จะเข้ามาหาคุณ ที่จะเข้ามามัดหัวใจของคุณ ที่จะเข้ามา support ดูแล เข้ามาจีบ เข้ามา มีคุณไว้ในหัวใจนะคะ จะทำยังไงที่จะได้ชนะหัวใจของคุณเหลือเกิน จะทำยังไงที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมาอยู่ข้างกายเขา มันเป็นเจ็ดดาบที่กำลังหาวิธีคิด Hermit มันเป็นอะไรที่แบบคิดทบทวนสิ่งต่างๆมากมายว่าจะทำยังไงดีนะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี อยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support ดูแลคุณนะคะ เจ็ดดาบก็คือหากลวิธี ยุทธวิธีในการที่จะ เข้าหาคุณนั่นเอง มีแต่ความคิดความรู้สึกคิดถึง เขาต้องส่องคุณแน่ๆถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน มีความเป็นผู้นำเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำก็ได้ และเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถเก่งฉลาด มีพื้นที่ private เป็นของตัวเอง อาจจะชอบสันโดษอยู่คนเดียว แล้วก็คิดทำนู่นทำนี่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีความคิดและใช้ความคิดเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีบริวารมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไร เขาอยากที่จะ ทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลยค่ะ อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุด อยากเข้ามา support มาให้คุณนี่เห็นไหมคะ ให้คุณยังไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลย support คุณอยากได้อะไรก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้อะไรอย่างนี้นะคะ ฉันจ่ายให้ได้ ฉันจ่ายให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ คิดแล้วก็จะทำยังไงนะถึงจะแบบ มัดหัวใจได้ เพราะว่าคุณมีทุกอย่างแล้วอ่ะ คุณมีทุกอย่างแล้วอ่ะ เขาก็ได้แต่คิดถึงว่าจะทำยังไงดีนะ วางแผนและ plan อนาคต หาวิธียังไงนะ ที่จะได้เข้าหาคุณ ที่จะเข้ามาดูแลหรือ support คุณได้ เพราะว่าคุณคงจะแบบว่าต้องการความรักแล้วก็การแต่งงาน เพราะฉะนั้นอยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้ support คุณจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าแล้วก็อยากพูดคุยกับคุณนะคะ ปรึกษาหารือกับคุณในเรื่องราวของอนาคตด้วย เขาคิดกับคุณไปถึงขั้นอนาคตเลยทีเดียวนะคะ ว่าอยากที่จะมีคุณไว้ในอนาคตนะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่3นะคะ ถ้าเขามีเวทมนต์เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ อยากที่จะ วางแผน plan ในเรื่องของอนาคตกับคุณ หาวิธียังไงที่จะเข้ามา support และดูแลคุณได้ อยากทำให้คุณรวยความสุขรวยสิ่งต่างๆที่เขาสามารถที่จะดูแลและให้คุณได้นะคะ ตอนนี้ก็คือคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณ มันจะมีโอกาสอันไหมที่ได้เข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณไม่โอเคเขาก็ต้องเคารพนั่นคือ ถ้าเขามีเวทมนต์เขาก็อยากจะทำแบบนี้ให้คุณเหลือเกิน เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ เขาอาจจะยังไม่เคยทำอะไรให้คุณ ได้รู้สึกว่ามีความสุข ได้รู้สึกว่า support ดูแลคุณ อาจจะทำให้คุณได้เสียใจ ได้อะไรก่อนหน้านี้นะคะ แต่คุณเป็นคน ตอนนี้คุณเป็นคนเข้มแข็งและหนักแน่น แล้วก็มีเสน่ห์ งดงาม สูงค่าและสูงส่งมากๆ เพราะฉะนั้น นี่คือ topic ของเราวันนี้นะคะ คนกองที่3 ก็ประมาณนี้ค่ะ ฟังไว้เป็นอะไรดีแล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ